แล้วนะครับศึกชิงเป๊ปซี่ ประจำสัปดาห์ที่ 8
ประตูย้อนประตูย้อน
วันนี้ผู้ตัดสินของเราก็คือวรวิทย์บริคุตนะครับนี่ครับ นี่ครับ
ประตูประตู โยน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 
เรามาดูรายชื่อนะครับทีมใส่เสื้อ กองหลัง ผู้รักษาประตูเล่ร้อยลัก กองหลังพันดุโลดิเกตกวาง ส่วน แบ็กซ้ายนู่นคุณเอกไซอ้อย นี่ฟุกจำพุ่ง นั่นอาร์มเสาแรกครับแล้วก็ศูนย์หน้าตัวฮอต <laughs> เอมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป่าข้าวแบบบอลโดนบอลเมื่อคืนนี่
<laughs> ไว้เข้าหน้า โอ้โกโก้ ทีมใส่เสื้อนำไป1-0นะครับ
จากการยิงของไอ้ฟุกขโมยซีน
จากศูนย์หน้า ของ
ไอ้ฟุกไม่ขโมยซีน
เจ้ากบ ของเรานี่เอง นี่ครับนี่ครับ
ไอ้กบยิงไอ้กบยิงเนี่ย ฟุกแม่งขโมยซีน
เราจะอัดเป็นคลิปไปให้ชมนะครับคราวหน้าเดี๋ยวเราจะติดสัญญาณเน็ต
ถ่ายทอดสด
<laughs> ถ่ายทอดสดไปทั่วโลก
ถึงเสียแสงหน่อย
ได้เปรียบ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 
เฮ้ยเชี่ย
ถอดเสื้อถอดเสื้อ มุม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 
ทีมถอดเสื้อบุกหนักนะครับตอนนี้จะเอาประตูคืนได้หรือไม่
ถอดเสื้อถอดเสื้อถอดเสื้อ
เล่ร้อยลักเซฟอีกแล้วครับ
มุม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 
ทีมถอดเสื้อยังบุกยังหนัก
ในประตูในประตู เร็วเร็วเร็วเล่นประตูเล่น ให้คู่นี้ให้ ใส่เสื้อได้ใส่เสื้อได้ เฮ้ยมันโรงแรมไม่เหรอวะ ประตูโยนมา ถอดเสื้อได้
ทุกคน
ไม่ฟ้าไม่ฟ้าไม่ฟ้า เล่นไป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  ไม่ยันไม่ยันเบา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  ถอดเสื้อได้
เฮ้ยไอ้อาร์มไอ้อาร์มโน่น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 ตรงกลางอะ
เล่นไปไม่เบา
ทีมถอดเสื้อยังบุกอย่างต่อเนื่อง
มุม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  ทัดนิดหน่อยลูกนี้ทัดนิดหน่อย
อาราเล่ตัด
เอาเอสกัดอีก
เอา มองไม่ไกลเลย อันนี้ไง กองมันเดินตามตลอดเลยไม่ได้ซูมด้วย
ว่าง ประตูเล่น
ที่สไตล์บอลนำเชียร์อย่างเดียว โอ้มันติดเอสามตัว
ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเลยจะเข้าประตูเล่นประตูเล่น
ไม่ได้ไม่ได้ มันศึกแห่งศักดิ์ศรี
แข้งอย่างเดียวแล้ว
โมโมโม ส่งบอลด้วยส่งบอลด้วย เฮ้ยโทษท่าทีแม่งเลย ต่อเสื้อได้ ต่อไปครับใส่เสื้อถอยไปถอดเสื้อถอยไป
ถอยถึงเส้น
เล่นไปได้เปรียบได้เปรียบได้เปรียบ
เฮ้ยเข้าบอลเยอะๆแย่ดิ
ให้ดี
โอ้
บอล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 
เกมเริ่มดูเดือดครับมีหักนะครับแน่นอน
เปาต้องตัดภาพเมื่อกี้ภาพช้า
ไอเซย่ามันแรง
มีหักแน่นอน
เปาอย่าลืมตัดภาพเมื่อกี้นะ พี่ยังยืนอยู่เลยดิ
เซย่าเซย่า เซย่าหมดใจอี้แล้ว ไอ้อย่ามากระดูกยุงนะครับ
อ้าวชิบหายเอ้ยลืม ไม่ใช่ลืมอัดเป็น HD ลืมปรับ อ่ะ
เฮ้ย ครับ
เซฟได้แล้วครับ
โอ้ต้อง10 นาทีนู้น ทุ่ม
หน้าประตูเลยหน้าประตูเลย
เน่เน่เน่ เตะไปไหนไม่รู้นะครับ
เฮ้ย
เราก็ต้องกลับมาที่เดิมอะ
ไม่ฟุกไม่เคลียร์อย่างเดียวเลย
อ้าว
เจ้าบ้านเจ้าบ้าน ช่างไฟอยู่ไหน ไฟไม่พอเฮ้ย
เตะไฟสนามดับไปหลอดนะครับ
หมายความว่าไงครับ
แสงสว่างเพียงพอเตะต่อ
เดี๋ยวแม่งหนีกลับไปนอนอีกแมตช์คอมบอกเตะต่อได้
เฮ้ยอย่าออกมาถอยออกมา
ถอยอีกเล่นเล่น เสีย ถ้ามึงออก5 ลูกปรับ1 ลูกเลยนะปรับเข้าประตูไปเลย ถือว่าไม่ถูก
งง
เจอได้
ได้ เล่นดีเล่นดีเฮ้ย
บอลดูแฮนด์บอลดูแฮนด์ เปิดมา โอ้ ซิ่งโอ้โหตัวนี้เก่ามากบอลนำเคลียร์อย่างเดียวบอลนำมา
มาเลย
บอลนำไม่มีล็อกไม่มีล็อก
ไป
เคลียร์อย่างเดียว
เฮ้ยมาเพิร์ด ต่อเตอร์ได้ได้แล้วตั้งมาที่
วี่แหลกเลย
เข้าบอลดิ เข้าไปเข้าไป
เฮ้ย
บอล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 
ทำเอาเพื่อนเลย
ถอดเสื้อบุกอย่างต่อเนื่องนะครับ
ถอดเสื้อได้ถอดเสื้อได้
แล้วรู้สึกว่าจะไม่มีพี่ไม่มีน้อง
ไม่ออกไม่ออก
ไป
ปล่อย มุม
คอนเนอร์
ตอนนี้ผ่านไป
มุมคอนเนอร์เขาไม่รู้จัก
10 นาทีแล้วนะครับ ผ่านไปครึ่งทางแล้ว
หนี
โอ้โห
อย่าลืมตัดภาพ
ลูกนี้คลาสสิกมาก เนี่ยครับเขาเรียกว่าบอลใช้สมอง
สมองตรงไหน ถอยมาถอยมาถอยมาเล่นถอยมาเล่นเล่น
เร็ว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 
เล่นครับเล่นครับ
อย่าทวงนะครับ
เหลี่ยมจังหวะเพื่อนโดนติด เอา จังหวะลุก อุ้ย ตีตัวนี้บอลนำมาเคลียร์อย่างเดียว ไอ้กองหลังก็
ตอนนี้แรดโบกออกราคามาใหม่นะครับ ถอดเสื้อต่อครึ่งลูกอะราคาไหลอะครับ
นำไป1-0
ประตูเล่นแล้ว
ราคาไลท์ราคาไลท์ไว้ต่อครึ่งลูกไปบุกแหลกอะ
บอลไปที่เอกไซอ้อย โอ้ไก่เอตัดได้ส่งไป ว่าไงครับออกครับผม
เล่นไป
เล่นเร็วเล่นเร็วเล่นเร็ว
ถ่วงเวลาครับจานว่าไง
ใส่เลย
มาอีกแล้วมาเป็นละลอกเลยครับ
เฮ้ยเสีย
โอ้โหเซฟอีกหนึ่งที
อย่างงานนี่
เคร่งเครียดกันแล้วครับกองหลัง
เสียประกบอย่างเดียว
ประตูเล่น เล่เล่เล่จับแล้วจับแล้วนับวิอยู่
เยี่ยมมาก
ไก่เอ๊ก็ตัดเกมได้อีกแล้วครับ
โอ้โหเป็นไงฟุกไอ้โก้
พุกได้ เร็ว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  นับเบโย
โอ้
เหี้ยเม็ดยางเต็มหน้าเลยเนี่ย
โอ้ยเอ้ยแม่งเสียอย่างเดียว
เร็วเร็วเร็วครับ
จ่ายให้เอมาใช่ไหมเอโป เอมาเพิ่งได้บอลลูกเดียวเอง
นี่เตะกันกี่นาทีวะฮะ
22
หมดเท่าไหร่
หมด22อ่ะเฮ้ยปาเต้
หมด22สองหลัง
เดี๋ยวต้อง7 นาที
เฮ้ยกวางถึงแล้วกวาง
เฮ้ย
สวยสวยสวย
แล้ว บุกมาอีกแล้วครับ
หายบุกเป็น5คน
อ้าวเอา ฟาวฟาวครับฟาว ฟาวฟาวครับวรวิทย์บริคุตสั่งเป่าฟาวนะครับตอนนี้
แล้ว
คืนมั่งดิ
ดีดี
พี่ขึ้น ไปโดนเตะยาประกบเลยวะ
ลอยเลยลูกปั๊ม
เอมาแม่งไม่ได้บอลเลยได้ลูกเดียวเนี่ย
เร็วเร็วเร็ว
ไอ้หลอก
คาราเกอร์สกัดไว้ได้ครับ
ถอดเสื้อ
เรียบโอ้ยนึกว่าเข้าไปซะแล้ว
ประตูมาประตูมา
เข้าเวลาจ้ะ
ถอดเสื้อไม่โหดว่ะ
เอาเข้าสู่ช่วง5
ไม่ใส่
นาทีสุดท้ายยิงโอ้โห เซฟได้เหรอครับเล่ร้อยลัก ร้ายมันร้ายจริงๆไอ้ตัวนี้
ไอ้กบล้ม
มุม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 
ตายแตกตายตาย
บุกหนักเหลือเกิน
เล่มึงตาย
รอเป้าแล้วครับ
เหลือ5 ทีครับ
ประตูเลยมาเร็ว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  ไม่ดึงไม่ช้าไม่ดึงช้า ใส่เสื้อได้
ใส่เสื้อได้ใส่เสื้อได้
คุณฟุ๊กครับรีบครับ เร็วครับเร็วครับ ระวังหัวระวังหัว
เอ้าชิบหาย ก็ระวังไง ให้บอกให้ระวังไง
โอ้
ฟาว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 
ระวังครับระวังครับระวังครับ
ฟาวฟาวฟาว
นกหวีดไม่นกหวีด
ฟาวฟาวฟาว
ฟาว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 ใส่เสื้อได้ใส่เสื้อได้ฟาวฟาวฟาวใส่เสื้อได้
เอาไม่เอานกหวีดนะได้นะ
ใส่เสื้อ
ใส่เสื้อได้ เราได้อะ
ได้เลย
โอ้โหลูกที่สอง ได้แค่พักอก
ยิง โอ้โห ตีเสมอจนได้นะครับเอ้ยไม่ใช่2-0
ตีเสมอ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูถ่ายเองก็เริ่มงงแล้วชิบหาย
บุกแหลกอะ
โดนสวนไปนะครับลูกเมื่อกี้
อีก3 นาที
3 นาที
เลย
ดูต่อไปอย่าได้ถอย ยิงต้องยิงแล้ว
มุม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 
โดนเซียเอานะครับผม
โอ้โห
ประตูแล้วประตู
ละลุ้น
เวลาก็เริ่ม นับถอยหลังเริ่มหมดลงทุกที
ตูเล่นครับ
เล่นเลยเล่นเลย ออกครับออกครับออกครับ ข้างเลยเลยข้างไหนก็ได้เล่นเลย
เล่นเลยเล่นเลย โอกาสว่าไงครับรันฟังอยู่
ตรงใกล้กว่า
เกมก็ไม่ออก เอ้ย ไอ้กวางมึงเหวี่ยงศอกแล้วเหวี่ยงงวงมึง
จะหมดเวลาแล้วนะครับอีกนาทีครึ่ง
เล่นครับเล่นครับ
ทด2 นาทีครับไม่รวม2 หลัง
20เท่าไหร่ หมดเท่าไหร่
เสียแต่รวมทดกันเป็น24
ไอ้กบจะเฮดทิกป่าวะ โอ้โหโอ้โห
ไหลไหลหลัง หลังได้
โอ้โหนี่
ปัดออกมาได้ครับ
นี่ครึ่งเดียว
ฮะจบเลยจบเลย ไม่มีพักครึ่ง
เล่นแล้วเล่นแล้ว ไปแล้วคนเดียว เล่นแล้วเล่นแล้วเล่นแล้ว
ฟาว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 
เฮ้ยดูเล่นไปเฮ้ย ถอดเสื้อได้
เดี๋ยวลาแล้ว
สองหลัง
สองหลังนะครับ
วางใส่ได้ใส่
อ้าว
ข้ามเลยข้ามหัวกู วางมึงเล่นง่ายๆดิวะ
เสียย่าเสียย่าสุดยอดไปเองด้วย โอ้โห
บอยไม่ให้อ่ะ อ้าม
โอ้ เรียบร้อยนะครับ
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด
2-1นะครับ
ไม่นับประตู ให้เล่นต่อ ให้เล่นต่อ เล่นแล้วครับเกียร์ข้างหน้าถูกต้องครับ
เอาให้จนเอาเบาเบา
เฮ้ย
เข้านี่
อืม
เฮ้ย
ฟาวฟาว
เตือนเตือนเตือน เล่นไปเลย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 
ได้แล้วได้อยู่แล้ว
ห้ามเตะห้ามเตะ
แอมลงมา มาเก็บบอล
ไปเลย
เก็บเล่นไป
อ้ำ
เก็บเล่นไปเก็บเล่นไป
ไม่เปล่าไม่เปล่าไม่เปล่าถึงบอลก่อน
บอลเรารับบอลเราน้ำปล่อยลงมา
เล่นไป เดินมา ออกข้างครับ
เร็วไป
หลังท้ายแล้วนะครับ หลังท้าย
เอา วางวางมาชัวร์วาง
โอเค
เรียบร้อยนะครับ หมดเวลาการแข่งขัน ผลปรากฏ ทีมใส่เสื้อชนะไปด้วยสกอร์2-1
ใส่เสื้อบุกกระจายเลย